เพื่อ
ใช่ ฉันก็งงเพื่ออะไร
เพื่อ
แกทำเพื่ออะไร
เพื่ออะไรไม่รู้ สวัสดีครับพบกับพวกเราเบลเบอร์
<laughs> เบอร์ไม่ได้มาอีกแล้ว
อ่ะวันนี้นะครับเรามารีวิวที่สวยๆราคา
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว และตอนนี้เรายังอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัด
ระยองฮี
ระยองฮี่เหรอ
เออคนที่นิวพูดฮีกัน
และที่นี่นะครับเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการสวน
ใช่คือมีหลายอย่างมากในเนี้ย
พื้นที่ผืนนี้มีขนาด
เจ็ดไร่กับอีกสองงานค่ะ
ราคาไร่ละ
หนึ่งจุดสองล้านบาท
โอ้โห
ถูกมาก
สุดยอดเป็นไร่จริงๆเลยนะ
ใช่
ติดกับถนนลาดยาง ห่างจากบายพาสเพียงแค่หกกิโล
หกกิโลเมตร
แล้วก็ห่างจากตัวเมืองของอำเภอแกลงเนี่ยเพียงแค่เก้ากิโล
อือหือ บอกเลยว่าไม่ไกลห่างจากถนนเลี่ยงเมืองแกลง หก กิโล แล้วก็ห่างจากตัวอำเภอแกลง เก้า กิโล โอ้โห เลิศสแมนแตนแท้ค่ะ นอกจากข้อมูลที่เรียนได้มาก็คือว่ามีน้ำไฟพร้อมค่ะ เรียกว่าครบครันจริงๆ
มาถึงปุ๊บเจอที่เราเลยนะครับ
ใช่
อยากจะบอกว่า
แต่อย่าเพิ่ง
ฮะ ทำไม
ที่นี่มีจุดขาย
ขายอะไรครับ
ไม่ใช่แค่ที่ดินอย่างเดียวคุณจะได้สวนไปเนี่ยที่เนี่ยสร้างผลผลิตให้ต่อปีนะคะปีละหกแสนบาท
ปีละหกแสน
ฮะ
ใช่ คือไม่ต้องทำอะไรเลย
หกแสนบาทต่อปีเชียวเหรอ
เราไปดูพื้นที่ข้างในดีกว่าครับผม
อ่ะโอเค
โอ้โห เหมือนได้ฟรีอะว่างั้นเถอะ
ยัง
ลมพัดพอดีเลยถ่าย เอ็ม วี
ที่นี่นะครับ มีบ้านคนงานให้พักด้วยครับ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของสวนไม่ต้องมาเฝ้าเองใช่ไหมเขาก็ยังมีคนงานมาเฝ้า ที่นี่คือที่พักของคนงานครับ
เดี๋ยวไม่ใช่รายการคนอวดผีใจเย็น
ฮะไม่ใช่เหรอ อ่ะมีบ้านพักสำหรับคนงานด้วยครับเพียบพร้อมทุกอย่างเรียกว่าคุ้มจริงๆนู่นเห็นนู่นไหมครับ สวนทุเรียนยาวสุดลูกหูลูกตา
เฮ้ย สวนทุเรียนเหรอเนี่ย สวยจังเลยอ่ะ โอ้โห ไกลสุดลูกหูลูกตาจริงๆ โอ้ยกว้างมากเลยนะคะเนี่ย
นี่กินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหม ฮะ นี่คือไม่ทุเรียนเหรอ
อนาคตเนี่ยแพงนะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
อืมอร่อยมากเลยบี
ไม่เอา
บีลองกินดูสิเฮ้ยอร่อยจริงๆหวานมากเลยเดี๋ยวพี่ป้อนเดี๋ยวพี่ป้อนคุณผู้ชมครับ อันนี้คือดอกทุเรียนนะครับซึ่งมันกำลังจะโตนะครับถามว่ากินได้ไหมกินได้นะ
ฉันขอขำก่อนเลยได้ไหม
กินก่อนมันหวานอ่ะ กินเปลือกมันเคี้ยวเลย
ขมมาก
อีบ้า
คุณผู้ชม
ใครเข้าไปกินกัน
คุณผู้ชมครับ ไร่ที่นี่ทุเรียนดกมากอย่างที่เห็นนะครับ เยอะมากจริงมิน่าเขาถึงบอกว่าคุณซื้อที่ที่เป็นแปลงเนี่ยเหมือนได้ฟรีนะเพราะว่ามีผลผลิตทางการเกษตรปี หกแสนถึงเจ็ดแสนต่อปีเลยนะ
ใช่ค่ะ
กับพื้นที่เจ็ดไร่สองงาน ราคาไร่ละ
หนึ่งจุดสองล้านบาทเองหกกิโล
คุณผู้ชมครับ ไม่ซื้อมาได้แล้วครับห่างจากถนนบายพาสเพียงแค่หกกิโลแล้วก็ห่างจากตัวเมืองของอำเภอแกลงเนี่ย
เก้า
เก้ากิโล
กิโล
มีโรงเก็บเครื่องมือด้วย
ใช่
เรียกว่าหมายความว่าคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่นี้เนี่ย ไม่ต้องมาเฝ้า
ใช่
ให้คนมานอนพักที่นี่แล้วก็
ใช่ คุณซื้อที่ไปเนี่ยคุณไม่ได้ซื้อที่ไปเก็บอ่ะ
อืม
คุณมีผลผลิตรออยู่แล้วต่อปีเนี่ย
ใช่ แล้วก็มีบ่อน้ำด้วย
ยัง ใช่
บ่อน้ำนี่หมายความว่าการน้ำการท่าเนี่ย perfect ไม่มีขาดแคลนไม่ไม่แห้งแล้งนะ
พร้อมแล้วใช่
ฉันว่าละ พวกแกคงรีวิวแบบธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม แหม เล่นเป็นอินเดียเลยนะจ๊ะ
อะ โอ้ คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่าที่เนี่ย เป็นที่แห่งขุมทรัพย์เลยนะ
ขุมทรัพย์เลย
มีทั้งราชาและก็ราชินี
ใช่ มีอะไรบอกไป
ราชาของผลไม้ไง
ก็คือ
เป็นกษัตริย์เมืองอุรุกุกไว
เอาสักทีเถอะสาระ
ว่าแหละ
ราชาผลไม้คือทุเรียนครับมีทุเรียนที่นี่มีทุเรียน
ทุเรียน ใช่
และมีทุเรียนทั้งหมดกี่ต้น
ให้ผลผลิตแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าต้นค่ะ
โอ้โห และราชินีอ่ะ
พร้อมมังคุดอีกสิบห้าต้น
แก อีนางบี
เสียงดังเพื่อ
แหม
ไม่ใช่เล่นใหญ่ก่อน
เสียงแกนี่ทำภาพเบลอเลยนะยะ
เสียงดังเพื่ออะไร
ไม่รู้ว่ามันแบบคือมังคุดราคามันขึ้นแล้วตอนเนี้ย
มังคุดนี่นะสิบห้าต้นเป็นลูกโตยัง
ใช่ คือโตแล้วคือพร้อมที่จะให้ผลผลิตแล้วอะ
เหรอ
ใช่ เพราะตอนนี้มังคุดราคาแพงด้วย
นะ
ใช่ และที่นี่มีเงาะมีลองกองอีก
มีครบทุกอย่างเลย
มีครบทุกอย่าง
ต้นกล้วยก็มี
ต้นไทรก็มี
แหมหลั่นล้ากันเหลือเกินนะยะ
ลองเก็บเครื่องมือก็มี สำหรับวันนี้นะครับพวกเราเบลเบอร์
บี
ที่ดินที่สวยราคาว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่ดินคราวหน้า อยากจะบอกว่าเป็นที่ดินที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับ
เออ ใช่
อะไร
เป็นที่ดิน
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่อะอะไร
พูดมาขนาดนี้บอกมาเลยดี
อุบไว้ก่อน
เป็นที่ดิน
กว่า
เดี๋ยว อุบไว้ก่อน
เป็นที่โอเค อี พี หน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม
ฉันว่าละ นอกจากจะมีต้นทุเรียนหนึ่งร้อยห้าต้นแล้วยังมีต้นมังคุดสิบห้าต้นลองกองหกต้นแล้วก็เงาะอีกสองต้นเรียกว่าโอ้โห เก็บกินผลผลิตเฉยๆก็รวยแล้วยะสำหรับ YouTube วิธีติดต่อให้ดูที่แสดงเพิ่มเติมด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะส่วน Facebook วิธีติดต่อให้ดูที่บนโพสต์นะจ๊ะ